สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel kratibnoi trendytarot นะคะ Channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะพี่กระติ๊บเองก็จะมาประชาสัมพันธ์นะคะการเรียนไพ่ Basic นะคะซึ่งการเรียนไพ่ Basic ของพี่กระติ๊บเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะไม่ได้สอนเรื่องความหมายไพ่นะคะอย่างที่แจ้งไปในคลิปที่แล้วแต่จะสอนวิธีการอ่านเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบทุกคนบอกว่าโอ้แล้วจะอ่านได้อย่างไรก็ต้องบอกว่า ตัวอย่างในการสอนจะเป็นลักษณะนี้อย่างสมมุตินะคะเปิดไพ่4ใบพี่กระติ๊บก็ตั้งเลยนะคะเปิดไพ่4ใบมา ไม่รู้ละว่าจะถามเป็นเรื่องอะไรแต่สมมุติเปิดไพ่4ใบมาก่อนสมมุติว่าถามเป็นเรื่องความรักใช่ไหมคะในขั้นต้นปุ๊บเนี่ยพี่กระติ๊บก็จะบอกว่าการเปิดไพ่4ใบตำแหน่งที่1สถานการณ์เจ้าชะตาตำแหน่งที่2เจ้าชะตาคิดอย่างไรกับเรื่องของตัวเองตำแหน่งที่3อนาคตนะคะที่เจ้าชะตาคิดตัวเองตำแหน่งที่4คำตอบที่ได้รับ ทีนี้พอขึ้นต้นเสร็จว่าตำแหน่งเสร็จแล้วไพ่ในแต่ละตำแหน่งได้อะไรบ้างตำแหน่งที่1อัศวินเหรียญตำแหน่งที่2 6ถ้วยตำแหน่งที่3อัศวินดาบตำแหน่งที่4 1ถ้วยพี่กระติ๊บก็จะให้ความหมายเลยว่าอัศวินเหรียญมีแปลว่าอะไรบ้างอันดับแรกอัศวินเหรียญแปลว่าการหมุนเงินนะคะอยู่ในกลุ่มการหมุนเงินเหมือนกับไพ่2เหรียญแล้วก็6เหรียญอัศวินเหรียญก็หมุนเงิน ถ้าเป็นบุคคลก็เป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้นะคะใช้ชีวิตแบบ เรียบๆง่ายๆอันนี้คือแบบคร่าวๆแต่ในความเป็นจริงจะยาวกว่านี้อีกส่วน6ถ้วยนะคะแน่นอน6ถ้วยเราจะนึกถึงเรื่องความรักใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องคนรักเก่าหรือหมายถึงว่าอาจจะได้แฟนเด็กกว่าชีวิตความเป็นอยู่ก็จะเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวการเงินก็จะมีหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยพอดีพอดีกับคนในครอบครัวแต่ถ้าเกิดถามว่าคนเขาคิดยังไงกับเราถ้าเป็น6ถ้วยนะก็คือเขามองว่าเรานิสัยยังเป็นเด็กอยู่ประมาณนั้นทีนี้อัศวินดาบในโดยทั่วๆไปในสถานการณ์นะคะจะเป็นในลักษณะของการตัดสินใจแบบว่าเราจะอยู่หรือจะไปดีเช่นความรักจะเลิกไม่เลิก การงานจะทำที่นี่ต่อไปหรือไม่ทำจะเป็นในลักษณะของการตัดสินใจคือเป็นในลักษณะของการไปและมาในสถานที่ใดที่หนึ่งหรือเป็นในสภาวะจิตใจตัดสินใจไปมาอย่างรวดเร็วนะคะแต่โดยส่วนใหญ่มักจะไปมากกว่าอยู่นะ ส่วนในเรื่องอื่นอัศวินดาบเนี่ย ก็ใช้แปลได้ในลักษณะของตรงที่ มีคนเข้ามาจีบเราก็ได้แต่ว่าเขาก็จะไม่น่าไว้ใจไปมาอย่างรวดเร็วเช่นกันทีนี้ใบสุดท้าย1ถ้วย1ถ้วยเนี่ยจะสอนลูกศิษย์ไว้สม่ำเสมอแหละว่า1ถ้วยเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างเช่นพบรักครั้งใหม่แต่ยังไม่ได้บอกว่าสมหวังนะหมายถึงว่าตัวเราเองมีความรู้สึกพบรักครั้งใหม่เจอคนที่น่าสนใจรู้สึกปิ๊งปังกระดีกระดาประมาณนั้นแล้วก็ ในเรื่องเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะหมายถึงเป็นทาวน์เฮาส์ คอนโดประเภทนี้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความรักถ้าคนแต่งงานแล้วก็หมายถึงแบบมีโอกาสในเรื่องการตั้งครรภ์นะคะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะคะ ธุรกิจการงานก็จะเป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มได้ร้านอาหารได้ แต่เป็นร้านอาหารที่แบบรสไม่จัด เครื่องดื่มประเภทชากาแฟมีขนมของหวานอะไรประเภทนี้ก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเวลาหัวกลับแล้วมันก็จะคนละเรื่อง อย่างเช่น อัศวินเหรียญหัวกลับ มันก็จะบ่งบอกถึงว่าถ้าไม่เปลี่ยนนิสัยไม่เปลี่ยนพฤติกรรมรับรองแย่แน่6ถ้วยหัวกลับก็หมายถึงสิ่งต่างๆไม่เป็นอย่างที่หวังเอาไว้นะคะ เช่นคนรักครอบครัว อัศวินดาบหัวกลับ เรามีปัญหากับคนคนหนึ่งคอยใส่ร้ายเราอยู่นะคะ ส่วน1ถ้วยหัวกลับ นั่นก็คือในเรื่องความรักก็คือแห้วมากเลยนะคะ เป็นเพราะว่าเขามองเราเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ โดยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะบอกว่าเพื่อนมีเยอะแล้วไม่อยากจะมีนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความหมาย ซึ่งพี่กระติ๊บก็จะให้แบบกระชับกระชับเข้าใจง่ายไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดคนที่เรียนในเรื่องความหมายไพ่อย่างที่เขาเรียนกัน 20 เดือนที่บางคนบอกน้อย แต่พอคนที่เข้าไปเรียนไปแล้ว บอกว่าถ้าทางเวลาจะไม่พอ บางคนก็บอกว่าครูสอนสัก 36 เดือนก็ได้ ครูก็พยายามจะไม่ให้ถึงนะคะ เพราะว่ายาวนานเกินไปนะคะ คือตัวครูเองมีความรู้สึกแบบไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าคนมาเรียนเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนถามบอกว่าหลงไปเรียน ไพ่ความหมายไพ่ 20 เดือนแล้วเนี่ยจะอ่านไพ่ได้ไหม คือได้ความรู้ไพ่ แต่ถ้าเกิดเวลาการอ่านกระทบเนี่ยก็ต้องเรียนในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการอ่านไพ่นะคะ ซึ่งมันก็จะมีเคสขึ้นไปเรื่อยๆ ก็มีน้องๆผู้ซึ่งเป็นนักเรียนหรือมีความสนใจไพ่อะก็บอกว่า ครูไม่มีเปิดคลาสแบบว่าวิธีการอ่านไพ่ 20 เดือนเหรอ คือ how to read tarot 20 months อีกอันนึง ก็เลยบอก เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เราเรียน basic กันก่อนเนาะ คือ tarot 20 months นี่ในเรื่องของความหมายนี่มันก็นานแล้ว ทีนี้ก็คือกลัวว่าเดี๋ยวแบบจะเบื่อหน่ายกันอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็แบบมาอวยกันน่าดูเลยบอกว่าถ้าเรียนวิธีการอ่านไพ่อีก 20 เดือนน่ะรับรองว่าเยี่ยมยุทธแน่อะไรอย่างเงี้ย ครูก็ไม่รู้ว่าจะเยี่ยมยุทธหรือจะไปเยี่ยมกันที่โรงพยาบาล เพราะว่า ความหมายมันเยอะนะ แต่ถ้าเกิดเวลาแตกความหมายไพ่มันก็จะอีกอันนึง ส่วนเรื่องคลาสนั้นขอเก็บไว้พิจารณาก่อนนะคะ เป็นเพราะว่า ในตอนนี้เนี่ย คลาสที่สอนกันอยู่ก็จะมีเรื่องของ ขั้นต้น ขั้นกลาง ขั้นสูง ความหมายไพ่ แล้วก็ทาโรต์18 บวก แล้วพี่กระติ๊บก็เผื่อเสาร์อาทิตย์ไว้สำหรับ ชดเชยในวันที่พี่กระติ๊บติดงาน หรือพี่กระติ๊บป่วย หรือพี่กระติ๊บไปงานวัด วันเสาร์ก็มีไลฟ์ใช่ไหมคะ ก็ขาดมาแล้วหลายไลฟ์ คิดว่าอาทิตย์นี้นี่ ไม่แน่ใจอาจจะไปไลฟ์วันอาทิตย์ เอาละคุยนอกเรื่องกันมาเฉยเลย โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็น คลิปประชาสัมพันธ์แรกนะคะ เดี๋ยวจะหาการประชาสัมพันธ์แบบที่แปะบนกระดานนะคะ เราก็สอนวิธีการอ่านให้ แต่ถ้าเกิดบางคนถามบอกว่า เอ๊ะ ทำไมพี่กระติ๊บไม่ ทำไมให้เห็นแต่หน้าไพ่อะ คือเรื่องของเรื่องบางทีก็ขี้เกียจแต่งหน้า แต่โดยส่วนใหญ่ต้องบอกเลยว่าขี้เกียจแต่งหน้า ก็เลยให้ดูหน้าไพ่ไปดีกว่าดูหน้าพี่กระติ๊บนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ท่านใดสนใจเรียนไพ่ก็ติดต่อได้นะคะ ที่ Line Official @trendytarot นะคะ ก็จะเป็นไลฟ์สดผ่าน Google Meet ดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาที่ YouTube การสอนไม่เคยลบคลิปนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ในบางคนสอบถามบอกว่าสอนเสร็จแล้วลบคลิปไหม ไม่ลบคลิปค่ะ แล้วก็นักเรียนอ่านไม่ออกก็มาสอบถามได้ตลอด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ ถ้านักเรียนดูไพ่แล้วอ่านไม่ออกครูจะตอบให้ แต่ถ้านักเรียนเข้ามาเรียนคลาสเพื่อตรงที่ว่าจะมาถามดูดวงตลอดเวลา อันนี้ไม่ใช่ มันเป็นคลาสการเรียนไพ่ค่ะ คือถ้าเกิดจะดูดวงก็ ชำระเงินเข้ามาดูดวง แต่ถ้าเกิดว่าเรียนไพ่ ก็ต้องอ่านมาเอง แล้วครูจะบอกให้ว่าคุณอ่านถูกหรืออ่านผิดอย่างไรนะคะ คือต้องอธิบายตรงนี้ไว้ก่อนจะได้แบบไม่ผิดวัตถุประสงค์กันนะคะ นักเรียนที่หัดอ่านเนี่ยต้องหัดอ่านดวงตัวเองอยู่แล้วแหละ แต่ว่าต้องหัดอ่านมาก่อน อยู่ดีๆโยนมา10ใบ4ใบเลย แล้วบอกว่าครูอ่านให้หน่อย หนูอ่านดวงตัวเองไม่ออก อันนี้ครูก็จะไม่อ่านให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนก็ต้องอ่านมาเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็จะมา ยกตัวอย่างคลาสให้ยกตัวอย่างเคสการอ่านไพ่ให้ดูกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ